สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีสุผู้สุคนนะคะกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับผม
มื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ล่ะคะวันที่28เลยเนาะ
28ครับผม
วันที่28มกราจวดจอมอไก่แล้วเด้อบาดนี้ผู้ใด สิได้โชคใหญ่
อืม
<laughs> มื้อวันที่1นะคะ วันที่1เรียกจากมื้อ28 29 30 31เหลือ4มื้อ
ครับผม
ค่ะ4มื้อวันที่31นี่แม่ครูก็สิไป รำถวาย หลังจากรำถวายที่วัดเสร็จก็กลับมารำอยู่หอปู่
ครับผม
เป็นหยังคือได้เฮ็ดจั่งซี้เพราะว่าวันที่1แม่ครูติดงาน ค่ะ วันที่1ติดงานแล้วก็สิ นิมนต์ปู่ในวันที่31เลยค่ะ พอดีเราก็มีโอกาสนะคะ เรามีโอกาสได้นั่นเรามีโอกาสได้ ฟังปู่หั้นนะมันบ่ได้จ่อปานใดแม่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับ
เราก็ได้คำนวณแม่นว่าปู่สิบอก ก่อนมันก็คือเก่าอันบอกก่อนแล้วมันแม่นห่าลางเทื่อ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ บางเทื่อบางที่ผู้ลางคนก็ฝันดี แต่มื้อคืนแม่ครูก็ฝันอีกเด้
ครับผม
ฝันจักสิแม่นบ่แม่นฝันว่าเลขออก19 19หั่นแหม
อืม
19แล้วออกมาแล้วคนก็เงียบมิดเอาเป็นหยังคือคนคือบ่ดีใจปานใดว่าซั่น ก็เลยว่า คนสิแม่นเหมือนเงินหลายแล้วคนบ่ถูกว่าซั่นเลยว่า
ฝันได้หนึ่งเก้าติครับอ๋อ
ในฝัน 19ตัวเดียว ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันนั่นไปหอสำเร็จหอ16นะ <laughs> ไปนอนอยู่หอ
อืม ครับ
ก็เลยไปฝันจังซี่ล่ะ
ตัวเดียวกัน
ค่ะ ก็เลยไปฝันว่าเลขออกแล้วออก19 19คนคือบ่เฮว่าซั่นคือเงียบแท้ว่าซั่นแม่ครูว่าสิเป็นคนบ่มีเงินบ่คนบ่ได้ซื้อแม่ครูเลยว่าจังซี่ล่ะ ค่ะแล้วก็บอกบุญพร้อมนะคะบอกบุญวันที่15กุมภาพันธ์นะคะ15กุมภาเร็วๆเนี่ย15กุมภา2569นะคะ แม่ครูก็สิ ไปซอยหลวงปู่คือเก่าบุญเดือน3บุญประจำปีวัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับผม
หาแนวเสียบแนวงานไปปู่คือเก่านะคะลูกทุ่งสามสไตล์สมจิตบัวทองแม่ครูหอมหวน พร้อมกับทีมงานของเฮานั่นล่ะค่ะยามมื้อเว้นเด้อค่ะ ยามก็เว้นพอดีผู้ใดสิมาก็พอดีล่ะมื้อวันที่16เลขออกแม่นบ่
ครับผม
<laughs> วันที่15แม่ครูก็สิพาทีมงานรำถวาย ผลหมากรากไม้ถวายปู่ บัดนี้สวยมา4-5โมงเช้าก็รำนะคะขึ้นเวทีส่วนแล้วได้ก็สิ3-4โมงแลงพุ่นล่ะ แล้วก็จังเข้ามาหาปู่วันที่16เนาะค่ะหาลางเที่ยผู้ใดอยากมาเสริมบุญบารมีมาทำบุญนำจังซี่ล่ะค่ะ บุญเดือน3เด้อค่ะเด้อวัดป่าบ้านมืด ได้มื้อได้เว้นแล้วส่วนสิหามื้อว่าง ค่ะปกติปู่ว่าเสียวันที่21 22ก็ติด21 22 28ก็ติดจังซี้
ครับผม
ก็เลยเพราะว่าเดือนกุมภามี28มื้อนึงเลย
โอ
แม่ค้รูว่าเอา29ซะเอาจังไดมันมี28
<laughs>
มันมี28มื้อบ่ฮอด29
อ๋อปู่เลยเอาวันที่28
อันวันนี้เลยวันที่28บ่ได้เลยลดลงมาเป็นวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ
โอ้หาอันนั้นบ่ได้ 15กุมภา
มันทีมงานเฮาจังพอนะคะ15กุมภาถือว่าเป็นมื้อสันวันดีอีกนะคะบอกบุญไว้นะคะบุญเดือน3เวทีเครื่องเสียงหมอลองหมอลำแม่ครูจัดการหมดค่ะให้ว่าคำว่าออกบุญช่วยเพิ่น
อืม ครับผม
ค่ะออกบุญผู้ใดอยากร่วมบุญนำบุญเดือน3อยากมาร่วมด้วยตัวเองก็มาได้นะคะมา เบิ่งแนวเสพแนวงานมาซอยดาว บุญประจำปีของปู่ทุกปีนะคะ
ครับผม
ปกติแม่ครูว่ามันบ่ทันอยู่แล้วเดือนกุมภาปู่เราอยากให้อันฉลองแหมฉลองเจดีย์มันสิทันจังไดเนาะซะสิเตรียมเนาะเทิงฟืนเทิงไฟ
ครับ
ว่าหลายคืนจังซี่นะ มื้อวันเดือนนี้เดือนกุมภานี่มันก็แฮ่งน้อยมื้อ28มื้อหนึ่ง
ครับ
ซุมื้อก็ยังเดือนนี้ยัง31นี่เนาะ
ครับ ฉลองคันบ่ได้โชคก็ฉลองแล้วมันได้ใช้งบหลายครับได้ใช้งบหลาย
ฉลองบ่ได้ แล้ววันนี้ก็สิมีข่าวดีที่ยิ้มมื้อนี้
ครับ
ข่าวดีคุณศาสตร์สุดท้ายบ่
แม่นครับผม
ศาสตร์สุดท้ายเพิ่นก็ทักมาทางยิ้มนะคะว่า
ครับ
ได้ยินปู่ว่าอยากได้รถตู้แต่ว่าคือความหมายเพิ่นของรถเพิ่นบ่ค่อยใช้นะ
ครับ ครับ
รถเพิ่นบ่ได้ใช้เพิ่นก็เลยทักมาถามว่าสิเอาบ่
ครับ
ก็สิถามปู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
<laughs> ครับเออ
เอาใหม่ก็บ่ได้ล่ะปู่บ่มีเงินซื้อดอก
เพราะว่าปลาสุดท้ายแล้วก็เป็นคนใจบุญเนาะครับ
จ้าเพิ่นใจบุญเพิ่นทำบุญมานำตลอดนั่นล่ะค่ะว่าตั้งแต่หมอลำเนาะงวดนั้นเนาะ
ครับ ครับ
ปู่จะให้ผมทำอะไรผมไม่เข้าใจเราว่าเราบ่เข้าใจนะ
<laughs> ครับ
อันคุณศาสตร์สุสาท้ายด้วยเนาะ
ครับสาธุท้ายครับผม
ค่ะ ชาติสุดท้ายนะคะเพิ่นนั่นเพิ่นแต่เป็นนามแฝงเพิ่นดอก
ครับ ครับ
ค่ะเพิ่นบ่แม่นนามจริงเพิ่น
สิถวายรถตู้ให้ปู่ตาเฮา
ค่ะเพิ่นก็ ถวายรถตู้ว่าซั่นรถของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ ครับ
บัดนี้เอาไว้ถิ่มไว้ก็บ่มีไผขับไผขี่ว่าซั่น
ครับไว้ไปขี่
คือสิตีว่าเก่าว่าซั่นคันตีว่าเก่าก็บ่เอาก็ได้แล้ว
เออ
<laughs>
<laughs>
แม่ครูว่าห้วยเพิ่นถวายก็เฮาก็บ่เป็นหยัง่เพิ่นถวายเฮาก็รับโลดล่ะเก่าบ่ใหม่เฮาก็เอาได้หมดนั่นล่ะเนาะ
แม นครับ แฮ่ง ดีใจแทนปู่เนาะครับ
เพิ่นดีใจเพิ่นยังเห็นความสำคัญอยู่เนาะเพิ่นยังอันนั้น
ครับ แม่นครับอืม
เราว่าห่างเที่ยเห็นนางรำไปอะนะไปลำบากเด้ให้ว่าได้ขี่รถไปคนละคัน4-5คันจังซี่นะเทิงสิ้นเปลืองค่าน้ำมัน
ครับลำบาก ครับ <laughs> ครับผม เออครับ
ไปรถคันเดียวก็โลดเนาะยามนั้น
ครับผมอืม
คือจังซี่แหล้วยามมีงานนี่ก็ขับรถตู้เลยให้ทิดจ้อยขับรถตู้ไปเลย
ค่ะ
ครับ
<laughs>
ค่ะ
แต่ว่าทิดจ้อยขับจักสิฮอดไสบุ
<laughs>
ขี่ค่อยหลายปู่ว่าตั้งแต่ไกลข้ามทางมันก็ยังหวิด <laughs> เพิ่นขับช้าแล้วปลอดภัย
เออ ครับผม
ขนาดขับช้าอาจารย์สมจิตหมู่บ้านนี่เนาะเว้าอีกอาจจะเป็น แบบบ่แน่เพราะว่าปู่สิมีแผงๆให้อยู่เด้อว่าซั่น บัดทีนี้น่ะคือรถแดงแม่ครูแต่งวดก่อนเนาะ
ครับผม
แม่ครูก็เคยขี่ตลอดขี่เขานี่ขี่เขาอันหอปู่น่ะ
โอ้ครับผม
มื้อเลขมันสิออก71เนาะ
ครับ
จะได้ไปงัดใส่เสาน่ะแม่
<laughs>
ปู่ว่ายอมเสียสละรถพู้นล่ะพ่อว่าซั่นเฮ็ดเอาใหม่ว่าซั่นย้านลูกหลานบ่ได้หลาย
พอจังได พอจังไดลูกหลานก็บ่เอา
วางได้ก็บ่เอาเลยใส่หันละ71 บัดที่นี่มื้อวานนี่แม่ครูไปซื้อผ้าห่มเนาะค่ะผ้าห่มผ้าปูไว้ถ้าเปิดหอนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
บัดที่นี่อั่นก็เลยลงก่อนอาจารย์สมจิตเลยว่าเออพูดไปกลับรถซะว่าซั่นหม้องทางโค้งจังซี่ล่ะอันน้อยเดียวหั่นแหมเพิ่นก็ไปจอดอยู่โค้งรถเพิ่นจอดอยู่ซื่อเด้บ่แม่นเพิ่นเสี่ยวย้องเสี่ยวเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เออ
รถเพิ่นจอดอยู่ซื่อพอดีเราเลยสิขี่ไปกลับจังได๋ เสียงรถฮ้องว่าซั่นรถฮ้องฮ้องไปได้แล้วก็ว่าโอ้บ่ต่ำดอกว่าซั่นมันตั้งฮ้องมันอยู่ไกลว่าซั่น
<laughs>
เราบ่ฮู้เมียเลยแล้วว่าเราบ่รู้จัก
เออ
บัดนี้แต่ว่า ก็สีเหลือนๆแหน่หั่นล่ะสีอันนั้นหน่อยหนึ่ง
ครับพอจะเลือนนิดหน่อย
บัดนี้เจ้าของรถเพิ่นก็ดีดอก ของเฮามันก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเทิงประกันชั้นหนึ่งนำมันก็เพิ่นก็รับผิดชอบให้หมดเนาะประกันเพิ่นก็มาคุยกันนี่
ครับผม
ลงไปฮู้จักบ่โตใดเลขรถเพิ่นสิแม่นปู่ว่านี่นี่สูเห็นบ่นี่ 1117
ค่ะ
เออ
ค่ะ
รถเพิ่น1117 แล้วสิว่านี่เสียกูจี้ใส่ปานใดคือสิว่าจั่งซี้บ่เหรอ
ค่ะ
เออ
งวดเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่ารถเข้าไปเฉี่ยวเขารถเฮา9629 9629ครั้งแรกพอสมคิดว่าแต่ขับรถมา19ปีบ่เคยเฉี่ยวเคยชนบ่เคยตำผู้ใดค่อยขับคันว่า
ครับ 1 1
11
7
แม่นเลข4ตัวน่ะ 1117เลข1
ครับผม
3ตัวน่ะ
อืม
อืม
ปู่ก็สิซี้ใส่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่ <laughs> เอาซี้บ่คักแล้วเอารถตำเอา <laughs> เอาก็สิบ่แม่นอีหลีติละเยี่ยมแต่เอาเว้าเรื่องรถแดงเนาะว่าคั่นเนาะ
ครับผม ครับ
รถแดงแม่ครูก็ไปหักใส่เสาเนาะ ตามค่าโจโลอยู่
อันนี้
งวดนี้ก็ไปงัดใส่เขาอีก
เด็ก
แล้ววันนี้พอสมคิดว่าแล้วก็ยืนโซโลอยู่เนาะแล้วว่าเอ้า แม่นอยู่ติคือบ่ได้ขูดหยังแล้วว่าแต่ว่ามันฮ้องอยู่
ครับ
<laughs> มันบ่หูเมียมันน้อยหลายนะ แต่ว่าก็เลยคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะ FC ก็เป็นห่วงเด้อให้แม่ครูปลอดภัยบ่ปลอดภัยแล้วแม่ครูลงแล้วดอกมันแม่นอันแม่นบ่ลงคือสิบ่ต่ำก็บ่จักหั้นดอก
อืม <laughs>
บัดนี้แม่ครูลงแล้วก็เลยให้เราขับอันไปนั่นเด้อหาหม้องจอดรถวาจั่งซี้เนาะ
ครับ
บัดนี้ก็คือแม่นนี่ล่ะได้ตัวดีนี่บ่อันดอก1117แต่ก็ซื้อง่ายเลย17กับ11
ครับ
17 11กับ29กับ69เนาะรถพ่อเนาะ
ครับผม
ก็บ่แน่หาแท้ปู่เพิ่นให้โชคเนาะค่ะเนาะก็บ่
ของพ่อของพ่อ6929เลยเนาะ
6บ่9629 9629 นะคะ
9 2 9
นั่นล่ะอยู่ในหั้นล่ะเลขปู่ว่า บัดนี้มาฟังเสียงปู่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้จ้ะเดี๋ยวรายชื่อขึ้นให้ค่ะ
ครับผม ครับ
ออกเป่า
จะเริ่มในกัน ประพฤติปฏิบัติตน ทำมาค้าขึ้นผู้ใดบ่ลืมคุณพ่อคุณแม่ ขั้นผู้ใดลืมคุณพ่อคุณแม่ผีกับแกขมอนรก ลืมครูบาอาจารย์ คือว่าเฮาสิมีความรู้คือว่าเฮาสิมี มือนี่มือแขนมือขามือหูมือตามือด้วยบุญบารมี ของพ่อของแม่ แต่ว่าผู้ละคนเขากับบ่รู้จักคุณพ่อคุณแม่คุณเขาเรียนเก่งโลด สมัยทุกมือนี่เขาบ่รู้หรอกอีนั่นแต่โง่
จ้ะปู่
ยากคือมีคนเข้าใจดิ
ครับ
เด็กสมัยใหม่นี่เด็กหัวรัน หัวรันหัวดื้อหัวแข็ง คิดว่าเจ้าของคิดได้ไปเป็นคิดว่าตัวเองเก่ง คนเราจะเก่งได้ ถ้าไม่มีพ่อแม่มีครูบาอาจารย์เชื่อมสอนมันก็ไปบ่ได้ คือเก่งแต่เจ้าของบ่ได้เก่งหูรู้ พ่อแม่บอกบ่ฟังความ เลี้ยงมาผ้าไง คืนต้นนะป่าต้นไงก็จงไว้ให้ลูกอยากจะลูกบ่ได้อยู่ได้กินหักแพงลูกน่ะผู้ใดเป็นบ่ใช่บ้านอื่นเป็นคือใช่เมืองอุดรบ่เด้อ <laughs> ว่ามันเป็นเมืองบ้านเมืองเมืองอยู่ดิความห่วงใยพ่อและแม่มันบ่อยู่
ครับปู่
บ่อยากให้ลูกตกทุกข์ได้ยากอยากให้เราเรียนสูงให้เป็นครูบาอาจารย์เป็นหยังก็ได้ขอให้ลูกเป็นคนดี เป็นคนดี บ่ไป ปล้นจี้ขารั่นฟันแท่งบ่ไปเป็นเด็กเคเพ่บ่ไปโดมกอกโดมกาวบ่ไปเล่นยาบ้า คำว่าบ้ากินแล้วก็ต้องบ้า แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ยาบ้านี่เรื่องผู้ใดกินผู้นั้นเป็นบ้า บ่มีไผว่ากินยาบ้าแล้วเป็นคนดี กินยาบ้าแล้วมีคนส่งเสริมได้เป็น พระพุทธเจ้าบ่มีสักคน มีแต่ว่ายาบ้า เขาระบุไว้พร้อมว่ายาบ้า นั่นแหละ เฮ็ดจังได๋ฮู้จักว่าสิเป็นบ้ายังพากันกิน ชุ่มนี่ชุ่มคิดบ่ได้ ชุ่มช้ำพระเวสสีผีมาเกิด พ่อแม่เสื่อมท้อนบ่ได้อยากให้เป็นคนดีปานใดเอาไปปัวปานใดก็บ่เซากลับขึ้นมาเฮ็ดอีกคือเก่าเหมือนเดิม
ครับปู่
อันนี้เขาเรียกว่าชั้นดอนและชั้นด่านเนาะ ชั้นดอนชั้นด่านของคน ของมนุษย์
เอาจารย์
มีทางให้เลือกเดินมีตัวอย่างให้ดูแต่ไม่ทำกูสิเฮ็ดกรรมอย่างเดียว ขั้นขอพ่อขอแม่บ่ได้เห็นบ่เขาออกในจออยู่นั่น